สวัสดีค่ะ น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านคะวันนี้ครูป้อมจะมาขอแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเรียนศิลปะในช่วงออนไลน์นะคะ ทุกบ้านควรจะมีอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน ถึงเราไม่ได้เรียนออนไลน์แต่ก็สามารถจัดกิจกรรมให้น้องเองได้ที่บ้านนะคะ อันแรกคือกระดานรองวาดรูปค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้แบบที่ด้านหนึ่งเรียบอีกด้านหนึ่งขรุขระหรือจะใช้ที่เป็นด้านเรียบทั้งสองด้านได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบชนิดที่มีคลิปนะคะ จะทำให้เราสิ้นเปลืองโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยค่ะ สีเทียนค่ะ อันนี้สีเทียนของครูป้อมอาจจะไม่เหมือนสีเทียนทั่วไป เพราะว่าเอ่อมันจะมีลักษณะที่เป็นแท่งแล้วก็หมุนปรับขึ้นลงได้ เชียงรายน่าจะมีที่ บี ทู เอส นะคะ สีไม้ค่ะ สำหรับระดับชั้นอนุบาลแนะนำให้ใช้กาวที่เป็นกาวแท่งนะคะ จะสะดวกคือหมุนขึ้นลงได้ไม่เลอะเทอะนะคะ ดินสอค่ะ ดินสอขอเป็นชนิดดินสอ สองบี เนื้อไส้ดินสอจะนุ่มกว่า แล้วเวลาลบจะไม่ค่อยเป็นรอยค่ะ กรรไกร กรรไกรสำหรับน้องชั้นระดับอนุบาลขอเป็นกรรไกรที่ไม่เหมือนกรรไกรผู้ใหญ่ก็คือกรรไกรพลาสติกนะคะ ในระดับชั้นของอนุบาลหนึ่งค่ะ อนุไม่ต้องไม่ต้องซื้อสีไม้ให้น้องนะคะ อนุบาลหนึ่งใช้สีเทียนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กน้องยังไม่แข็งแรง ส่วนอนุบาลสอง อนุบาลสองก็อาจจะยังใช้กรรไกรโดยการดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้ปกครอง ในระดับอนุบาลสามสามารถใช้อุปกรณ์ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ